สวัสดีครับ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรโครงการแหล่งกำเนิดโฟตอนพลังงานสูง สถาบันฟิสิกส์พลังงานสูง ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทย
วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสิบห้า นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปอาคารห้องปฏิบัติการ โครงการแหล่งกำเนิดโฟตอนพลังงานสูง สถาบันฟิสิกส์พลังงานสูง ชานกรุงปักกิ่ง ศาสตราจารย์เฉาจวิน ผู้อำนวยการสถาบันฟิสิกส์พลังงานสูง เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ทรงฟังสรุปว่าแหล่งกำเนิดโฟตอนพลังงานสูง เป็นชื่อเรียกเครื่องผลิตแสงซินโครตรอนรุ่นที่สี่ ซึ่งเป็นรุ่นที่ก้าวหน้ามากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกในปัจจุบัน เริ่มใช้งานเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัตถุประสงค์เพื่อการวิเคราะห์ตรวจหาคุณสมบัติของวัสดุในระดับอะตอมและโมเลกุล ที่จะนำไปใช้ในการผลิตยาทางการแพทย์ การปรับปรุงพันธุ์พืชและสัตว์เศรษฐกิจ การแปรรูปอาหารและผลผลิตการเกษตร การวิเคราะห์โครงสร้างของวัตถุโบราณ และโบราณสถานเป็นต้น ซินโครตรอนเป็นคำภาษาอังกฤษหมายถึงอุปกรณ์ขนาดใหญ่ราวสนามฟุตบอล ที่สามารถเร่งอิเล็กตรอนให้มีความเร็วใกล้ความเร็วแสงในท่อสุญญากาศวงกลม เมื่ออิเล็กตรอนเปลี่ยนทิศทางไปตามแนวโค้งของท่อสุญญากาศ เนื่องจากถูกสนามแม่เหล็กบังคับ มันจะปลดปล่อยแสงที่สว่างมาก หรือนั่นคือมีกำลังและความเข้มสูงมากออกมา เรียกว่าแสงซินโครตรอน ซึ่งจะถูกลำเลียงแยกออกไปจากท่อสุญญากาศวงกลมออกไปใช้งานทางวิทยาศาสตร์ ในการวิเคราะห์คุณสมบัติระดับอะตอม และโมเลกุลของวัสดุดังกล่าวมาแล้ว นับตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน เรื่องผลิตแสงซินโครตรอนได้พัฒนาให้ก้าวหน้าจากรุ่นที่หนึ่งจนถึงรุ่นที่สี่ รุ่นที่หนึ่งเกิดขึ้นราวยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ พลังงานอิเล็กตรอนราว หนึ่ง จิกะอิเล็กตรอนโวลต์ เป็นรุ่นที่สร้างเพื่อวัตถุประสงค์ของการวิจัยทางฟิสิกส์อนุภาค แต่นักวิทยาศาสตร์พบว่ามีแสงซินโครตรอนเกิดขึ้นด้วย จึงแยกแสงนี้ออกมาไปใช้งานได้ รุ่นที่สองราวยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ พลังงานอิเล็กตรอนราว หนึ่งถึงสอง จิกะอิเล็กตรอนโวลต์ รุ่นนี้สร้างเพื่อผลิตแสงซินโครตรอนโดยเฉพาะ และใช้วงแหวนกักเก็บอิเล็กตรอนในการผลิตแสงซินโครตรอนก่อนนำไปใช้งาน รุ่นที่สามราวยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ พลังงานอิเล็กตรอนมากกว่า สาม จิกะอิเล็กตรอนโวลต์ เมื่อนักวิทยาศาสตร์เริ่มพบว่าแสงซินโครตรอนที่ปลดปล่อยออกมา เนื่องจากการเลี้ยวโค้งของอิเล็กตรอนในวงแหวนกักเก็บอิเล็กตรอนในรุ่นที่สองนั้น ยังสามารถทำให้สูงขึ้นไปได้อีก หากนำอุปกรณ์แทรกซึ่งเป็นแม่เหล็กไปวางไว้ในวงแหวนกักเก็บอิเล็กตรอน ทำให้อิเล็กตรอนเมื่อผ่านเข้าไปในสนามของแม่เหล็กนี้จะเปลี่ยนทิศทางซิกแซกไปมา ส่งผลให้แสงซินโครตรอนเข้มข้นขึ้นไปอีก และรุ่นที่สี่เป็นรุ่นปัจจุบันล่าสุดของโลก ดังเช่นเครื่องแหล่งกำเนิดโฟตอนพลังงานสูงของจีนเป็นต้น พลังงานอิเล็กตรอนราว หก จิกะอิเล็กตรอนโวลต์รุ่นนี้ให้ความเข้มข้นของแสงซินโครตรอนมากกว่า สิบ เท่าของรุ่นที่สาม โดยการใช้สนามแม่เหล็กบีบลำอิเล็กตรอนให้เล็กลงไปอีก ส่งผลให้จำนวนโฟตอนต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ในหนึ่งวินาทีสูงขึ้นไปตามต้องการ ประการที่สองคือ พยายามทำให้แสงที่ผลิตได้มีความถี่เดียวกัน และอยู่ในเฟสเดียวกันให้มากที่สุด ประการที่สามคือ แสงที่ผลิตมีลักษณะเป็นห่วงอยู่แล้ว ก็พยายามทำให้ห่วงนั้นแคบลงไปอีก สมรรถนะทั้งสามที่กล่าวมานี้ทำให้แสงซินโครตรอนรุ่นที่สี่ใช้นำไปตรวจวัดพลวัตเห็นภาพของการเปลี่ยนแปลงระดับโมเลกุล อะตอม และอิเล็กตรอนของสสารย่านควอนตัมที่ไม่เคยทำมาก่อนได้ จากนั้นทอดพระเนตรเครื่องแหล่งกำเนิดแสงซินโครตรอนพลังงานสูง ซึ่งเป็นรุ่นที่สี่ก้าวหน้ามากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เส้นรอบวงของวงแหวนกักเก็บอิเล็กตรอนขนาด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบจุดสี่ เมตร เพื่อปล่อยแสงซินโครตรอนไปยังสถานีทดลองในการใช้ประโยชน์ ปัจจุบันมี สิบสี่ สถานี และจะเพิ่มขึ้นสูงสุดถึง เก้าสิบ สถานี โครงการแหล่งกำเนิดโฟตอนพลังงานสูงนี้ ทางจีนเปิดโอกาสให้นานาชาติรวมทั้งประเทศไทย เข้าไปร่วมใช้ประโยชน์ของแสงซินโครตรอนทันสมัยล่าสุดนี้ได้ด้วย เครื่องผลิตแสงซินโครตรอนรุ่นที่สี่นี้ นอกจากที่ประเทศจีนแล้ว ยังมีในประเทศอื่น เช่น สถาบันเดซี่เมืองฮัมบูร์กเยอรมนี สถาบันแห่งชาติอาร์กอนเมืองเลมองสหรัฐอเมริกา สถาบันริเคนญี่ปุ่น สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์แห่งชาติเมืองเชตันสหราชอาณาจักรเป็นต้นสำหรับประเทศไทยนั้นมีเครื่องรุ่นที่ สองทับสาม ที่จังหวัดนครราชสีมาเปิดใช้งานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปัจจุบัน ขณะนี้คณะรัฐมนตรีอนุมัติให้สร้างเครื่องรุ่นที่สี่ ในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี จังหวัดระยอง เพื่อรองรับการใช้งานในประเทศและภูมิภาคใกล้เคียง การพัฒนาแสงซินโครตรอนไม่เพียงแต่สร้างองค์ความรู้ใหม่เท่านั้น แต่ยังเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนนวัตกรรม เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ตอบสนองต่อความต้องการของอุตสาหกรรมและสังคมยุคปัจจุบัน และการยกระดับขีดความสามารถทางวิจัยของประเทศและโลกในอนาคต ทั้งยังเป็นรากฐานที่มั่นคงสำหรับการพัฒนาอย่างยั่งยืนในทุกมิติ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศ เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที เสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมที่ประทับไปท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่ง เพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบิน ที จี หกหนึ่งห้า เสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร มีข้าราชการผู้แทนหน่วยงานนักศึกษาที่มาศึกษา และคนไทยที่พำนักณกรุงปักกิ่ง เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงอาคารพิเศษของท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่งนายอูชวิน ที่ปรึกษากรมเอเชียกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาชนจีน นายฉัตรชัยวิริยเวชกุล เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งและภริยา ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ตลอดจนข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ มีรัฐมนตรี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ทั้งทหาร ตำรวจ พลเรือน แม่บ้านเหล่าทัพ ผู้แทนสภากาชาดไทย ผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพบกับบุคคลสำคัญของจีน เป็นการเสริมสร้างมิตรภาพ และกระชับความสัมพันธ์ไมตรีไทยจีน ก่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างกันในหลายด้านต่อไป ได้ทอดพระเนตรสถานที่ต่างๆของกรุงปักกิ่ง อาทิ ด้านการศึกษาที่มหาวิทยาลัยครุศาสตร์ปักกิ่ง วิทยาลัยวิจิตรศิลป์ส่วนกลาง และหอสมุดกรุงปักกิ่งรัฐบาลจีนให้ความสำคัญกับการศึกษา การพัฒนาคน เพราะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่การพัฒนาประเทศที่มั่นคง ด้านวัฒนธรรมที่วังวัฒนธรรมชาติพันธุ์ พิพิธภัณฑ์โบราณคดีจีน และพิพิธภัณฑ์คลองใหญ่กรุงปักกิ่ง เห็นอารยธรรมของจีนที่รุ่งเรืองและยาวนาน ผลักดันให้ชาติก้าวหน้า ตระหนักถึงภูมิปัญญา และนวัตกรรมที่เกิดตั้งแต่อดีต เพราะมีรากฐานที่แข็งแกร่งด้านวิทยาศาสตร์ที่โครงการแหล่งกำเนิดโฟตอนพลังงานสูง ทำให้ทราบแนวทางการพัฒนาเทคโนโลยีระดับสูงของจีน เสริมความร่วมมือสองประเทศ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในประเทศไทย และความร่วมมือโครงการเครือข่ายความร่วมมือผู้นำการพัฒนาชนบทอย่างยั่งยืน ระหว่างจีนกับประเทศไทยของมูลนิธิชัยพัฒนาผู้นำเกษตรกรเรียนรู้เทคโนโลยีนวัตกรรม และสามารถนำกลับมาพัฒนาชุมชน ยกระดับภาคเกษตรกรรมไทย ทุกที่ที่เสด็จพระราชดำเนินมีประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศไทยรอบด้านและเป็นประโยชน์กับประเทศอย่างยั่งยืน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
ผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลหนึ่งร้อยวันพระราชทานศพหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูล วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอรรถนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลหนึ่งร้อยวันพระราชทานศพหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูลสิ้นชีพิตักษัยด้วยภาวะเลือดออกในทางเดินอาหารเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริชนสา เก้าสิบสี่ ปี หม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูลประสูติเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ทรงเป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นพงศาดิศรมหิบประสูติแต่หม่อมแหวนสุรีชยางกูลณอยุธยาทรงเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ภายหลังทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนราชินีได้ทรงงานที่กรมการบินพาณิชย์กระทรวงคมนาคมจนทรงเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูลทรงเป็นพระอนุวงศ์ชั้นหม่อมเจ้าฝ่ายในที่มีชนสาสูงสุดและเป็นองค์สุดท้ายในสายมหามกุฏราชสันตติวงศ์รัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชที่ปราสาทพระเทพบิดร วันนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสำนักพระราชวังเปิดให้เข้าชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดาราม มีประชาชนชาวไทยที่ใช้เวลาช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์เข้าสักการะพระแก้วมรกตและกราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งทางสำนักพระราชวังได้แจ้งกำหนดการเข้าชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามผ่านทางเว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ไว้ดังนี้ ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามได้ตามปกติและเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชในปราสาทพระเทพบิดรได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา จุดคัดกรองปิดเวลา สิบหกนาฬิกา วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักท่องเที่ยวเข้าชมได้เฉพาะวัดพระศรีรัตนศาสดารามและเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชในปราสาทพระเทพบิดรได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาโดยเข้าทางประ ประตูสวัสดิโสภาแต่งดเข้าชมพระอุโบสถทั้งวันขอให้ผู้เข้าชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามโปรดแต่งกายสุภาพกรณีเข้าปราสาทพระเทพบิดรสุภาพบุรุษห้ามสวมกางเกงยีนสุภาพสตรีต้องสวมกระโปรงหรือผ้านุ่ง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ